ไอ้ไข่พระโขนง
ไม่ใช่ไอ้เปิ้ลปี้หมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮียมีเรื่องดันหลังเพื่อน
พูดอีกทีเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ
เอาเลย
เรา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 เป็นไอ้ไข่
ลองลอง
มืออะไร
เขาเป็นไอ้ไข่ได้โดยที่เขาจะมีสมาธิที่นิ่งมาก พนมมือเป็นไอ้ไข่นะต้องนิ่งไม่กระดุกกระดิกใครทำอะไรก็ไม่สนใจเพราะเราคือไอ้ไข่พระโขนง
โอ้ยไม่อันนี้ไม่เหมือนไอ้ไข่
เหมือนอะไรฮะ
กระโปกครับ
ขอบคุณครับบอกขอบคุณครับ เอออย่างนั้นอย่างนั้นนะ
ใครใคร
เราต้องเรียบร้อยตลอด
ไม่โกรธใครเหรอ
ไม่โกรธใคร
อ๋อ
นะห้าสี่สามสองปุ๊บนิ่งแล้ว ใครใครจะไม่กระดุกกระดิกเพราะว่าเขาเป็นลูกปั้นใครใครใช้ได้โอเคอ่ะลองลองพี่ลองลองพี่หยองอ่ะลองพี่หยองกันนะอ่ะอ่ะพนมมือครับ เฮ้ยใครใคร
เอ้ยอะไรอะไรวะ
โอ้ย
ใครก็ได้ใหม่ฮะห้าสี่สามสองพอเดี๋ยวใคร
ไอ้ไข่
มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะพี่นะ ไม่เคยนะ
ไอ้ไข่
นี่นิ่งอ่ะนิ่ง
เฮ้ย
นี่
โอ้โห
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
มือแดงเลย
สุดยอดเลย
มือแดง
เฮ้ย
มึงไอ้เหี้ยมึงมือแดงกว่าอีก
ไข่เว้ย
เออ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่แม่
เขาว่าไงอ่ะ
คุณไม่ได้เล่นแน่ไม่ได้เล่นแน่เรื่องนี้ไม่ได้เล่นแน่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่ได้เล่นแน่เลย
มึงหกมึงเด้มึงหนีหนีไปไหน
เออ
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 โดนแล้ว
ไม่เอาตัวไม่เอาเบาอ่ะ
เบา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 
นี่ดูนี่ดูดูดู
เออดูดู
นี่ดูเอาใหม่ดู
โอ้ยโอ้โห
ไม่ดัง
เอาตังค์ไหม
เอาตังค์ไหม
เอาตังค์มาเขาจ้างเขาจ้าง
เอาตังค์มาก่อน
เออมา
ตบจะเก่งครั้งหนึ่ง
ตบให้ดูก่อนครั้งหนึ่งตบให้ดูก่อนครั้งหนึ่ง
เท่าไหร่
เออนะเรื่องเรื่องเงินอย่าไปพูดกับเขา
เออ
ตบหน้ากู
เออมันตบ
มันตบหน้ากู
เออมันฟ้องว่าไอ้สังเนี่ยตบหน้ามัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห
เบา
เบา
เบาเบา
เบาพ่องทำไมมึงไม่ดูตอนตบเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออเออ
เนี่ยแหวนไม่มีให้
แหวนไม่มีแล้ว
แหวนไม่มีแล้วแหวนไม่มีแล้ว
มึงสบายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ลองดู
ลองดูลอง
ก้มๆลองดู
ลองดู
ตายพี่เก้า
เฮ้ยเกี่ยว
เกี่ยวตาย
อันนี้อันนี้อันนี้คือใครอันนี้คือใคร
พี่อ๋อง
หยองอะไร
หยองใหญ่หี
เฮ้ย
หยองลูกหยี
กูไม่ด่ามึงนะ
ไม่ได้ด่ามึง
ไม่ด่าไม่ด่า
กูตบหน้ากูไหมอ่ะ
ตบหน้าเขาทำไม
ก็เป็นไอ้ไข่ต้องทำไงอ่ะ
เอายังไง
ทำไงบอกเขาบอกเขา
โอเคเอางี้ถือว่าคุณตบหน้าเขา
เออ
เขาไม่เป็นอะไรเพราะเขาเป็นรูปปั้นที่สุดยอดมาก
เป็นไอ้ไข่
ไอ้ไข่เขาเป็นตัวไข่ไหว้เลยนั่งลงไหว้นั่งลงไหว้
ไม่เหมือนนะมัน
ต้องไหว้ไอ้ไข่
ไหว้ไหว้เออไหว้ไหว้
ตีนกู
เออ
โอเค
ไอ้ไข่ไม่มีกราบ
ยืนเฉย
ได้ยืนเฉยพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเข้าไปใกล้
ไข่แล้วคนละเรื่อง
เดี๋ยวเข็ด
เออเอ้ย
เดี๋ยวเข็ด
จะเอาให้เข็ด
กูหนีหนีก่อน
มึงหนีก่อนสิครับยืนเฉยยืนเฉย
มันคนละเรื่องไอ้ไข่
ไม่เรื่อง
เฉยลูก
อ่ะโอเคนะ
พร้อม
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยห้ามไม่ทันเลย
มันน่าโมโหมึงมากกว่า
เออ
มึงไม่น่าไปโมโหมัน
อ๋อเหรอ
ก่อนไม่หูทำไมเอ้า
เออ
ไปแต่งตัวไปแต่งตัวไปไอ้ไข่และเราจะมีนางเอกมาด้วยเออเอานางเอกมาเป็นมาเป็นนางเอกในเรื่องนี้
อุ้ยมีนางเอก
คู่กับพระเอกเดี๋ยวคุณเป็นพระเอกอ่ามามาบนบานศาลกล่าวไอ้ไข่
ให้ผมเป็นพระเอก
คุณเป็นตัวโกงมาตามนางเอก
โอเค
คุณเป็นพ่อ
เป็นพ่อครับ
มากับลูกมาตามลูกสาวอ่าโอเคไหมครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวขอเชิญนางเอกครับนางเอกนางเอกครับนางเอก
ตัวโกง
อ่าอย่าลืมครับสนับสนุนครับตอนนี้
มึงเจอกับกูแน่ไอ้เปิ้ลบางบัวทอง
นางเอก
ใครอ่ะ
นางเอกครับเพิ่งเดินทางมาจากที่นะครับที่ บี บี ซีไซต์บางแสนไปพักโรงแรมที่นั่น
นางเอก
นางเอกของเราครับแล้วก็ไปพักที่ออนป้าโฮเทลเธอเป็นนางเอกที่อยู่ที่บางแสนมาหลายวันแล้วนี่อ่าคุณคุณชื่อจำได้ไหมฮะใคร
ใครอ่ะ
เคยเห็นเขาเป็น
คุณตาหวานฮะอดีตเขาเคยเป็นเมียของคุณแหยมแต่เขาก็เลิกกันไปแล้ว
ไม่ใช่ผมเคยดูเขาเขาเล่นหนังหลายเรื่อง
เรื่อง
เรื่องอะไรบ้าง
เรื่องแรกคือเรื่องแรกเลย
บริการหน้าเรียมใส่ไรเบอร์นักฆ่าทาแร่แซบ
อย่ามองตาได้ไหม
ตาเธอไม่เค
เสียงเขา
และวันนี้ผมบอกเขาแล้วว่าคุณมาเป็นนางเอกให้กับเรื่องนี้ได้ไหม
ได้
ชื่อเรื่องว่าอะไรเรื่องอะไรจะจะแสดงเรื่องอะไร
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอ
ไม่เค
อันนี้เป็นเพลงที่ประกอบในเรื่องนี้
ในเรื่องก็ต้องดูไง
ชื่อเรื่องของหนังเรื่องนี้ชื่อเรื่อง
อย่ามอง
พอละไอ้เหี้ย
พอละ
มันพอตรงไหนเนี่ย
ชอบชอบลูกคอ
ไอ้ไข่พระโขนงเดี๋ยวเป็นนางเอก
ค่ะ
แต่ผมบอกเธอแล้วว่าวันนี้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่ามันมีบท love scene ต้องจูบกับพระเอกเนี่ย
กับใครนะ
กับพระเอก
และแล้วใครเป็นพระเอก
คุณเป็นพระเอก
มึงถามกูยัง
อ้าวดาราต้องเล่นได้
ดาราเล่นได้หมด
มึงเหมือนมึงยัดเยียดข้อหาให้กูเนี่ยตอนเนี้ย
พี่เล่นได้ไหม
กูก็เล่นได้แต่ไม่ใช่
หนูอ่ะ
อ่า
หนูอ่ะ
อย่ามองตาได้ไหม
พอแล้วพอแล้วอย่าไปร้องต่อพอพอ
ทางโน้นไอ้เหี้ยตอบทางโน้นไอ้เหี้ย
ทางโน้น
ถ้าอีนี่ไม่ร้องต่อมันก็ไม่ร้องแล้วไงเสือกไปร้องต่อเขาทำไมเนี่ยเออจะไปร้องต่อเขา
ทำไมล่ะ
ไม่แค่ตกแค่นี้มันเหมือนมันเหมือนเจ็บแต่ไม่เจ็บ acting เราทำหน้าเศร้าๆมองมาด้านหน้าครับด้านหน้าชีวิตเราเศร้าแบบว่าเกิดมารันทดกับชีวิต
เขามองใครอ่ะ
เขามองกล้องฮะเขามองทีเดียวสองกล้องเลยฮะชีวิตฉันเกิดมา
แม่งรันทดชิบ
ทำไมฉันถึงเป็นอย่างนี้นี่มาเสียงก็เศร้าใช่ไหม
เสียงเหมือนนางเอก
ไอ้เหิม
เสียงคนเล่นไก่สั้นเห็นไหมชีวิตของฉันเคยมีชื่อเสียงโด่งดัง
เคยมีชื่อเสียงโด่งดัง
แต่ต้องมาถูกพายุร้ายกระหน่ำชีวิต
แต่ต้องมาถูกพายุพายุร้าย
พายุร้าย
พายุร้าย
กระหน่ำชีวิต
กระหน่ำชีวิต
อยู่คณะตุ๋ยดอกกระโดน
อยู่คณะตุ๋ยดอกกระโดน
ก็ต้องมาโดนออกจากคณะ
กูยังไม่ออกกูยังอยู่
ยังอยู่
ก็มาอยู่ในคณะ
ก็มาอยู่ในคณะ
ขนาดมีงานทำดี
ๆขนาดมีงานทำดี
ๆก็ไปทะเลาะกับหมอดู
หมอดูข่าว
เราลืมเราพึงลำพันตัวเองไงลำพึงลำพัน
มึงก็ขยันส่งคุณ
ไม่มีใครเขาได้ยินเราเราลำพึงลำพันอยู่
ลำพึงลำพันขนาดทะเลาะกับหมอดู
ขนาดทะเลาะกับหมอดู
ฉันคิดอะไรไม่ออก
ฉันคิดอะไรไม่ออก
ฉันเครียด
ฉันเครียด
ฉันเลยขับรถไปชน barrier
อันนั้นกูแล้วคนละคนคนละคนอันนั้นมันมืดครับมันมืดครับ ชีวิตของฉัน
ชีวิตของฉัน
ทะเลาะกับคนไปทั่ว
ทะเลาะกับคนไปทั่ว
ฉันมี Facebook
ฉันมี Facebook
สิบสองเฟซ
โอ้โหทำไมมีเยอะจัง
เฮ้ยสิบห้าเฟซ
สิบห้าเฟซ
เพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่อไว้คอยยืมตังค์เขา
กูไม่ได้ขออย่างเดียว
แต่ทุกวันนี้
แต่ทุกวันนี้
ฉันก็มีความสุข
ฉันก็มีความสุข
เพราะฉันมีความรัก
เพราะฉันมีความรัก
ตัวโกงตัวโกงลองดูตัวโกง
ไอ้เหิมไอ้เหิม
อ่ะ
ไม่มีต้นไทรนะ
ไม่มีฮะ
มีตัวโกงแทน
ตัวโกงหยุดอยู่หน้าหมู่บ้านพูดขึ้นว่า
<laughs> ใครใครก็รู้ ว่าเราคือไอ้ผิว
ใช่ใช่เขารู้
ในย่านนี้ ใครจะมาสู้ข้ามีแต่คนยกย่องว่าไอ้แมนคนนี้แหละ
เมื่อกี้ไอ้ผิวเมื่อกี้ไอ้แมนเฮียอะไรอีกล่ะ
มันต้องมีชื่อของคนที่เล่นหนังแบบนี้
อ๋อ
หนังมันนอกต้องห้ามชื่อซ้ำกัน
ใช่แล้ว
ใครซ้ำถือว่าโดนตบ
อืม
จริงหรือเปล่าพี่เชิด
ถ้าหากว่ามันบังอาจมาแย่งคนรักข้าแล้วก็ไอ้แมน
โอ้โห
ไอ้แมนไปแล้วเหรอ
ไอ้แมนไปแล้วแมนไปแล้ว
ไอ้แชมป์
ทำไมเหรอพี่ชัย
มันต้องเจอดีกับข้านะสิจริงไหมล่ะ
พี่เหิม
ใช่แล้วไอ้เห็บบทบาทนี้ได้ไหม
ได้ได้อยู่แล้วพี่พองไม่ใช่ปัญหาของพี่
ขอบใจมากเว้ยพี่ผู้ใหญ่
ตันชื่อสัตว์ตัน
ผู้ใหญ่เลยเอาผู้ใหญ่ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า